อยากมีซิกแพค เลิกซิทอัพได้แล้ว สวัสดีครับผมต้าอาสาพาฟิตครับวันนี้จะมาพูดถึงในเรื่องประเด็นของเพื่อนๆที่อาจจะเห็นคนรอบๆตัวเรานะครับเวลาที่เราพูดถึงการที่อยากจะมีซิกแพคขึ้นมาทีไรหลายๆคนก็มักจะเริ่มสตาร์ทด้วยการที่ซิทอัพก่อนเลยนะครับหรือไม่ว่าจะ crunch ก็ตามหรือว่าจะเป็นท่าออกกำลังกายใดๆที่เกี่ยวกับหน้าท้องบนหน้าท้องล่างท้องข้างอะไรต่างๆนะครับอันนี้ก็คืออันนึงที่ทุกคนเข้าใจผิดอย่างมากๆเลยนะครับเพราะว่าทำไมเราถึงไม่ควรเล่นหน้าท้องนะครับในขณะที่เรายังมีไขมันในร่างกายเยอะอยู่นะเพราะว่าการที่เรามีไขมันขึ้นมาพอกข้างหน้าเนี่ยต่อให้คุณจะออกกำลังกายให้มันมีซิกแพคที่สวยงามหนานูนยังไงนะครับหรือแข็งแรงเพิ่มขึ้นยังไงมันก็มองไม่เห็นซิกแพคอยู่ดีนะปัจจัยสำคัญ key สำคัญมันอยู่ตรงที่ว่าคุณต้องทำยังไงให้ไขมันหน้าท้องของคุณเนี่ยมันหายไปซะก่อนและไขมันหน้าท้องของคุณเนี่ยมันจะหายไปได้ยังไงมันก็ต้องเริ่มมาจากการที่คุณคุมการกินให้ดีก่อนนั่นเองครับถ้าหากคุณคุมการกินได้ดีไขมันคุณจะค่อยๆลดลงอย่างทีละน้อยทีละน้อยนะครับแต่ถ้าคุณคุมการกินไม่ได้ต่อให้คุณจะไปออกกำลังกายหนักแค่ไหนยังไงมันก็ไม่มีทางที่จะเห็นซิกแพคได้นะแล้วพอคุณคุมการกินของคุณได้แล้วนะครับ step ถัดไปที่คุณต้องเริ่มทำนะก็คือการออกกำลังกายทั่วร่างกายนะครับไม่ว่าจะเป็นมัดใหญ่ของร่างกายนะครับขาก้นอกหลังนะครับรวมไปถึงมัดรองที่มันเล็กลงมาก็อาจจะเช่นหัวไหล่นะครับแขน biceps triceps แล้วก็หน้าท้องของคุณด้วยเราออกแบบวงจรการออกกำลังกายของเราให้มันครบถ้วนทั่วทั้งตัวนะครับยกเว้นตัวมัดส่วนไหนที่เป็นจุดด้อยของเราเราก็ออกเน้นมากขึ้นอีกสักหนึ่งครั้งต่อ week นะครับแล้วทีนี้ร่างกายเราก็จะหนึ่งก็คือไขมันมันจะค่อยๆน้อยลงด้วยจากการที่เราคุมกินอาหารให้ดีสองกล้ามเนื้อทั่วตัวของเราจะค่อยๆแข็งแรงแล้วก็สวยงามมากขึ้นไปพร้อมๆกันนะครับสามแล้วเมื่อเราทำอย่างเงี้ยต่อเนื่องไปนานๆจนครบสักสามเดือนเป็นอย่างน้อยนะคุณจะเริ่มเห็นร่องสิบเอ็ดแล้วก็ร่องรอยของซิกแพคมันจะเริ่มมาแล้วไขมันหน้าท้องมันเริ่มน้อยหายแทบจะไม่มีแล้วนะถึงเวลานะคุณเล่นซิกแพคได้เลยหนักๆนะครับจัดหน้าท้องไม่ว่าจะแบบท่าท้องบนท้องกลางท้องล่างท่าพิสดารอะไรต่างๆงัดเอามาให้หมดนะครับเอาให้กล้ามท้องคุณมันโหนกมันนูนขึ้นมาจากหน้าท้องแบนๆที่คุณมีนะครับเท่านี้แหละครับเวลาที่คุณถ่ายรูปหรืออะไรต่างๆก็ตามเนี่ยโอ้โหมันจะโคตรเท่มากขึ้นกว่าเดิมแน่นอนเนาะเราก็จะมีซิกแพคสวยงามอย่างที่ใจเราอยากนะครับใครที่มีเพื่อนคนไหนที่พอบอกว่าจะลดหุ่นอยากจะลดพุงแล้วเขาเริ่มต้นสตาร์ทด้วยการซิทอัพหรือ crunch อะไรอย่างเงี้ยส่งคลิปนี้ไปบอกเขาให้ดูได้นะเขาจะได้เลิกเข้าใจผิดแล้วก็ออกกำลังกายและคุมอาหารอย่างถูกต้องเพื่อให้มีซิกแพคที่สวยงามสักทีนะครับสวัสดีครับ